ต่อกันนะครับกับ Assassin's Creed Chronicle เนาะในเวอร์ประเทศจีนนะครับ China ตอนที่ สี่ นะฮะกับ Memory Sequence สี่ The Slaver เนาะทาสรับใช้ หนึ่งห้าสองหก มาเก๊านะครับ เชาจุนต้องแทรกซึมเข้าไปในหอคอยที่เต็มไปด้วยยามแน่นหนา ที่ที่เป้าหมายของเธอนั้นซ่อนตัวอยู่ แล้วก็ลอบสังหารเขาซะนะครับ เมื่อเจอตัวนั่นเองนะฮะลุยกัน
I am the blade in the shadow.
ข้าคือปลายดาบในเงา มืด
My prey is Yu Daeyong.
เหยื่อของข้าคือยูเดยอง
I shall walk in the darkness and strike swiftly.
ข้าควรเดินอยู่ในเงามืด โจมตีอย่าง ฉับพลัน
No one will stop me in my
ไม่มีใครหยุดข้าจากการล่าได้ แค่นี้ โอเค อ่าแล้วตอนนี้เข้ามาในปราการของยูเดยองแล้วนะครับ ชาวจุนจำเป็นจะต้องแบบเดินค้นหาเป้าหมายของเธอในปราการที่เต็มไปด้วยยามแน่นหนา ได้หกร้อยแต้มนะครับ อัปเกรดจำนวนความจุของตัวมีด มีดป่านะ เก้าร้อยแต้ม อัปเกรดระยะเวลาการ stun Plus Mode อัปเกรดนะครับ ถ้าได้พันแต้ม พันแปดร้อยแต้มบวก max เลือด แล้วก็ภารกิจเสริมคือการปลดปล่อยเหล่าทาสขี้ข้าส่วนตัวของยูเดยองมัน ทั้งหมดสามคนด้วยกันทาสรับใช้ ผมทำไม่เคยผ่านซักกระด่านสองด่านที่ผ่านมานี่ก็ quest เสริมไม่ผ่านเลยนะ หวังว่าด่านนี้ผมจะผ่านนะ ไปครับ คุยกันสองคน กด อาร์ บี ลบดาร์ทดึงขึ้นได้เชด
明天应该就会有新的奴隶送来。
จะมีการขนส่งทาสคนใหม่มาพรุ่งนี้
在船上被杀的吗？
ทางเรือหรือเปล่า
是啊，
ใช่
避开那些太过关切的。
ไม่มีใครสนใจไงล่ะ เดี๋ยวนะ มีใครจะมองขึ้นข้างบนไหม แน่ พูดไม่ทันขาดคำ ตรงนั้นมี
明天应该就会有新的奴隶送来。
ฮึบ ซ่อนตัวเลย
在船上被杀的吗？
โอเค เราขึ้นไปใหม่
是啊，避开那些太过关切的。
ประโยคเริ่มวนแล้วครับ ใจเย็นนะ เจ้านั่นกำลังเดินมา เร็วๆๆๆแวบ
是谁？
อันแน่ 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 ชีเช ชีเช
杀的吗？是啊，
ตรงนั้นลงได้ปะ
避开那些太过关切。
เหมือนจะลงได้นะครับ ซ่อนตัวตรงนั้น
来帮忙！
ช่วยด้วย วัด
真让人失望啊！
น่าผิดหวังนะ assassin โดนถีบเขาให้ มีภารกิจเนี่ยครับท่านผู้ชม ถ้าเราใช้ใช้ map บ่อยๆอ่ะ มันจะบอกตำแหน่ง ดู legend ก่อนเห็นไหมครับ Secondary Objective เป็นรูปตกใจสีขาวตรงนั้น อ่า นี่แหละจะช่วยให้เราผ่าน quest เสริมได้ง่ายขึ้น แต่ว่า map มันก็ยังดูงงๆอยู่ดีในบางที เออ เอาเหอะ restart checkpoint เลยไม่ไกลมาก มาใหม่ครับ อืม มาลงตรงนี้เนาะ จะมาดูฝั่งซ้ายว่ามีอะไรไหม ไม่มีนะฮะ
明天应该就会有新的。
ฝั่งตรงนั้นก็ โอเค ฮึบ ใจเย็นๆ โอเค ฮึบ
没有，什么都没有发现。
บ่นอะไรกันจ๊ะ เดี๋ยวนะ
发现什么了吗？
เห็นอะไรบ้างไหม
什么都没有。
ไม่มีนายล่ะ
你呢？
พูดเหมือนเดิมนะครับ
没有，什么都没有发现。
ปล่อยมันคุยกัน ข้างล่างมีตัวประกันอยู่ตรงนั้นเห็นไหม เออนะตำแหน่งภารกิจเสริมเลยครับ ที่โดนจับเป็นทาสรับใช้
发现什么了吗？
什么都没有。
โอเค
你呢？没有，什么都没有发现。
มีสาม คนครับ
I need to get his attention elsewhere.
ข้าต้องการอะไรก็ตามเบี่ยงเบนความสนใจมัน มันหันมองตรงนั้นไม่ขยับไปทางอื่นสินะ
发现什么了吗？
ไม่ต้องเบี่ยงเบนแล้ว
什么都没有。
เก็บซะ มันคุยกันไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว
你呢？
อืม แล้วไปเลย ไอ้นี่ด้วย เอ้า เพื่อความง่าย เรียบร้อย ไป ยังได้โกอยู่นะฮะ ตรงนี้ซ่อนศพได้
在船上被杀的吗？
โอเค
是啊，
ฝั่งซ้าย
那些太过
เคลียร์ครับ สแกนดูก็รู้ ผมเริ่มพอจะเข้าใจคอนเซปต์เกมคร่าวๆแล้ว ต้องใช้แผนที่กับ Eagle Vision ให้เป็นประโยชน์ ผมไม่ค่อยชอบใช้น่ะ หันไปซิ เออ
随时保持警戒，
ฮึบ
而你们也要信守承诺，
เก็บ เซ็ต ข้างบนสองตัว
好好保护我的安全。什么都没有发现。
เก็บ ต้องมั่นใจว่าเราจะเก็บตัวไหนบ้าง เพื่อความรวดเร็ว อย่าลังเลว่าจะฆ่าหรือไม่ฆ่านะฮะ ผมชอบลังเลเว้ยว่าแบบตรงนี้ปล่อยไหมตรงนี้ไม่ปล่อยไหม
发现什么了吗？
อยากเก็บเก็บเลยเออ
什么都没有。你呢？
เคลียร์ ไปครับ เฮ้ย เดี๋ยว แล้วข้างล่างอะ ตัวประกันอะ นี่เราขึ้นมาข้างบนแล้วเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวไป Leap of Faith แล้วโดดลงไป แล้วก็ค่อยลงมา อ่า น่าจะประมาณนั้นนะฮะ ฮึบ หวังว่านะ ผมไม่อยากจะพลาด quest เสริมอะ คือพลาดมาสองด่านติดแล้วอะ เฮ้อ ตัวละคร เออ
没有，什么都没有发现。
คืออะไรของเธออะเชา เชาเป็นไรอะ ฮึบ อ่า ซ้าย โอเค แล้วขึ้น นี่ไงเชา มันยากตรงไหนเนี่ยเชา โอเคครับ ดูฝั่งขวา เคลียร์นะฮะ ฝั่งซ้ายเคลียร์ นั่นไงมันจะเคลียร์ จังสี่เลย เดินไกลด้วยนะ ไอ้นั่น หันหลังพอดี โอ้ย เกือบ เกือบเห็น เราจะไม่ลังเลอีกต่อไป เก็บคือเก็บ โอเค เดี๋ยว สแกนดูรอบๆข้างล่าง ซ้ายล่าง โอ้ นี่ไงมีทางลงด้วยไหม อ่า มีรีสเบียงมีดนะครับ ปล่อยวาง ไป นี่ไง
There are innocents condemned to slavery throughout this fortress.
นี่ ไง มีคน บริสุทธิ์นะครับตกเป็นทาสในปราการ นี้
I should try and free as many as I can.
ข้าพยายามจะ ต้องช่วยเหลือพวกเขาให้ได้มากที่สุด นั่นแหละครับ มันหันหลังมา แต่ยังไงก็ต้องฆ่านี่หว่า เพราะว่ามันดูนักโทษนะฮะ อย่าเพิ่งหันมา ไอ้นี่นี่ มาช่วยแล้ว
没有，什么都没有。我会传送你的事迹，
ข้าจะกระจายข่าวคราวเรื่องเจ้า
谢谢你。
ขอบคุณ ขึ้นยังไง คนแรกผ่านไปฮะ ตรงนี้ แล้วเลี้ยวขวา โอเค ไปต่อฮะ คนแรกได้แล้ว แล้วต่อไปก็ ขึ้นข้างบนเนาะ ไม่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  มันกระโดดขึ้นตรงนี้ไม่ได้อะ เนาะเราต้องมาเกาะตรงนี้อย่างเดียวนะ โอเค ข้างล่างก็แค่เป็นที่ซ่อนศพ ไป yes อะไรนี่ เขาบอกว่าให้นั่งลงนะครับกับไอตัวเนี่ย มันเป็นเหมือนกระดิ่งสัญญาณถ้าโดนเสียงมันจะดัง อ่าประมาณนี้ ทำให้ alert ยามได้ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง ยามคนนั้นก็เหมือนกัน ไม่มองมาทางอื่นเลย เว้ย
I need to get his attention elsewhere.
ไม่ต้องแล้ว นี่เรียบร้อย จริงๆเกมแนะนำให้เราใช้แบบประทัดอะไรอะไรเอ่ยเบี่ยงเบนความสนใจให้ยามหันไปทางอื่นนะฮะ แต่ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ฆ่าซะง่ายกว่า ข้างล่างเคลียร์ดูแผนที่สิไม่มีเนาะภารกิจเสริม เนี่ยมันสแกนหาได้นะฮะ โอเคเหมือนแมปนี้มีอีกทีหนึ่งก็คือฝั่งขวาตรงนู้นนะครับ ขวาเหรอ อ๋อต้องไปทางนู้นก่อนโอเค ฮึบ เรียบร้อย พอจะเข้าใจแล้ว มันมีอะไรให้ใช้เยอะแยะแต่ผมใช้ไม่ครบสักทีแล้วก็จะกลับมาทำไมอะหนู เลี้ยวซ้าย อย่าหันลงมานะฮะมีจังหวะหันหลังอยู่เร็วเร็วฮึบ แย่เกือบ ไอ้นั่นจะเดินมาทางนี้ไหม เดินครับเนี่ยมันมาสแกนได้ไหมมันจะมีเป็นเส้นๆบอกอยู่นะครับว่ายามเดินตรงไหนยังไง ถึงแค่ไหน
看好这些奴隶，我们可不希望他们带来任何麻烦。
จับตาดูกลุ่มทาสเราไม่ต้องการให้พวกมันมีปัญหา
尤其是刺客回来了，更要小心。
เออเดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นขึ้นขึ้น
那只是些谣言。
ทำไมเขาไม่ขึ้นนะครับตัวละครผมบั๊กแล้ว
滚！
มันไปอยู่ข้างในอ่ะ
入侵者！
มันเดินออกมาไม่ได้อ่ะโอ้แย่แล้วแบบนี้ เมื่อกี้ตัวละครผมไม่ยอมมันเดินเข้าไปอยู่ในตัวส่วนด้านหลังอ่ะผมกดสไลด์ขึ้นข้างบนให้มันโยนเชือกมันก็ไม่โยนนะฮะ เอองงเลยบ้านเหมือนบั๊กเลยอ่ะเมื่อกี้แบบแต่ฟักมากอ่ะตัวละครจมเข้าไปในตัวกล่องนะครับแบบ มันเป็นเรื่องที่น่าละอายใจมาก
看好这些奴隶，我们可不希望他们带来任何麻烦。
อันนี้ปกติต้องอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับแต่เมื่อกี้คือมัน
尤其是刺客回来了，更要小心。
ขาเราครึ่งตัวมัน ลงไปอยู่ในกล่องเลยอ่ะ
他们跑哪去了？那只是些谣言。
คือแบบ ดับฟักมากอ่ะ โอเค
怎么回事啊？
เฮ้ย เก็บก่อนเสียงมันดังเร็วๆมาหลังแล้วไม่ต้องมาสโลว์เลย เห็นไหมวะไม่เห็นนะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูภารกิจเสริมก่อนนะฮะขวาเนาะ ไปขวานะครับ โอเค แล้วก็ลงล่างตรงนี้ แน่ใจ เหมือนเป็นทาง ไปตายไงไม่รู้ นั่นไงว่าละ เอ่อ เดี๋ยวนะ งั้นแสดงว่าต้องตรงนั้นต้องมีร่องสิถ้าไม่ใช่ตรงนี้ นะ ตรงนี้ครับ งับ
是谁？
ไอ
报上名来。
โอเค
敲响警钟。
กำลังเสริมมาแล้วปะโถเอ้ยเอาใหม่เมื่อกี้เกมมันดีเช็คมัน checkpoint ตรงทางขวาแล้วนะไม่ไกลนะครับ เราใช้วิธีการ restart ดีกว่าเนาะมันจะน่าจะไวกว่าการที่แบบ เรามาแก้สถานการณ์โอ้โหบ้าไปแล้วเริ่มใหม่ มาแบบนี้เลยนะฮะแล้วตอนนี้ผมไม่ได้ฆ่าสองตัวนั้น เออ อ่ะ มันก็ กลับมาทางเดิมไม่ใช่เหรอ คือจะเรียกว่างง map ไหมก็งงนะฮะนั่นมันเหมือนมันมีทางไปตรงนั้นเห็นไหม อืม ไปใหม่ ขวาใช่ไหม แล้วตอนนี้ผมลงมาก็คือกลับมาทางเดิมใหม่หมด อ่าฮะ แย่ละเราต้องรออยู่ดี งั้นก็เก็บมันเลยแล้วกันนะฮะ หรือไม่ก็รอให้มันหันไปคุยกัน เพราะมันก็เดินมาพอดี เออนั่นแหละมันก็จะคุยกันประโยคเดิมๆนะฮะ แล้วเราก็แค่
这趟巡逻真是平静。
คุยกันชนิดที่ว่ามองไม่เห็นข้างหลัง
是啊，没什么动静。
โอเค
希望能一直都这么平静。怎么回事啊？
โอ้ย ใจเย็นๆเนี่ยอะไรจนได้ปะโถเอ้ย เนี่ยครับท่านผู้ชมครับผมอยู่ตรงนี้นะ ซูมได้ไหม zoom in นี่คือ zoom in zoom out ได้แค่นี้เนาะ โอเคคืองี้เห็นไหมครับแล้วก็ทางเข้ามาอยู่ตรงเนี้ย นั่นน่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ย เนี่ยมันต้องเข้าไปได้ถ้าเข้าไม่ได้ก็นะ มันก็ต้องข้างล่างตรงนั้น แวบ
喂，
โอเค
你。
ฆ่าแล้วเอ้ยเกือบ ลงมา นี่ครับตรงนี้เลยโอ้ยเจอแล้วเว้ย
拜托你帮帮忙吧！
หาตั้งนาน ได้โปรดช่วยด้วย ใครมาเห็นศพปล่อยมัน มาเน่ เสร็จหนึ่งศพ หันมาพอดี
滚！警戒！
กำลังเสริมเหรอฮะ ย่า อุ้ยหลังเข้า อ้า ไม่ถนัดในเมื่อมันเห็นศพผมก็จับศพย้ายมาด้วยซะเลย
嗯，
ไว้ตรงนี้แล้วกันอ่ะ
拜托你帮帮忙吧！
อ่าเดี๋ยวต้องเปลี่ยนแผนแล้วครับใช้อะไรก็ได้สตัน ตัวหนึ่ง โอเค ส่วนอีก
站住！
จะรีบลงไปทำไมปะโถเอ้ย
谁在那里？哎，你！
เฮ้ยเจ้า อึบ
抓住他！
นั่นไงว่าละ โอ้ยตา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 ย กำลังเสริมมันก็โผล่มาสิครับ
帮帮忙吧！
วางแผนอีกรอบแล้วกันนะฮะ อ่า จังหวะนี้แหละ มันจะหันไปพอดี อย่าอย่าขึ้นไปก่อน
滚！在那里！
ผมไม่น่ารีบลงมาเนาะกำลังเสริมมาเลย ถ้าผมจะ alert พวกมันไปอยู่จุดเดียวกัน ก็คงจะยากอะครับให้มันมาอยู่ตรงนี้สองตัวเลย stun สักตัวหนึ่งไปก่อน stun ตัวหลัง stealth ตัวหน้า จังหวะที่มันหันไปมอง
怎么回事啊？
มันก็จะสงสัยมันก็จะหันไปมองเพื่อนมัน เราก็เก็บตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็ alert อยู่ดี ว่าละ เก็บเสร็จเรียบร้อย เฮ้อ ได้ครับ ตามนั้น ย่าโลแตก อุ๊ย เนี่ยครับง่ายสุดเจ็บหน่อยแต่ชัวร์กว่า โอ้ เอาเหอะผ่านแล้วฮะ ถ้าแบบนั้นนะผมว่าเปลี่ยนแผนเป็นใช้นั่นนะครับไอ้น้อยดัต ลูกดอกส่งเสียง ให้มันไปจุกอยู่ที่เดียวนะน่าจะชัวร์กว่านะครับ แต่อย่างว่าแหละผมไม่ลองแล้วเหนื่อย <laughs> อ๋อหรือว่ามีบันได <laughs> เกมมันจะมีความหน่วงครับเรากดรัวๆไม่ได้ค่อยๆกดเป็น step เพราะผมแบบ ชอบกดรัวๆบางทีตัวละครมันแอนิเมชันมันเยอะลีลาครับ ประมาณนั้น รอก่อน เดี๋ยวเรารีบแวบไปเลยดีกว่า ฮึบ อ่ะเดี๋ยวไม่ผ่านนะไป โอเค อย่างน้อยก็ได้ silver อยู่นะ อะไรนี่กดรัวๆโอเค สลับมุมนะเนี่ยเกมมันมีมิติในการเล่นกับ texture เล่นกับฉากดีอะชอบชอบ นักธนูว่ะเดี๋ยวมันหันหน้าขึ้นมาข้างบนทำไงผมต้องอันนี้นี่นักธนูก่อนแน่เลยอะไม่งั้นไม่ได้ครับทำไงก็ได้อะ ให้นักธนูมัน ต้องน้อยดาร์ทอย่างเดียวแล้ว ให้มันหันไปทางอื่นนะ หันไปข้างบนก็ได้ โอเค แล้ว Death from above แล้วรีบเก็บศพเร็ว โอเค แล้วลงตรงนี้ แล้วอึ๊บ โอเคนักธนูตรงนั้นอีกคนหนึ่งนะ โอ้โห เร็วๆฮึบ เกือบ เอ่อ ซ้าย ระวังนะฮะเดี๋ยวผมต้องขึ้นตรงนั้น นั่นไง ว่าละ จี จี ครับผมโหลด save ง่ายกว่านะผู้ชมถ้าสมมติเรา fail อ่ะผมว่ามันจะแบบดีกว่าเรามาแก้สถานการณ์เนาะด่านหลังๆนี่คือ ถ้า stealth fail นี่คือแบบฟาดผ้าไม่ออกว่าจะสู้ไงอ่ะมันมีทั้งระยะใกล้ระยะไกลคือมันครบอะครับ เออ
报上名来。
อะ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 ยังไงเอ๊ะยังไง เอ๊ะยังไงเออเออ อย่างน้อยแค่ alert
他们跑哪去了？
งงเลยผ่านได้ไง เฮ้ยอย่าเพิ่งดีใจ น่าผมว่าละ บอกแล้วว่าอย่าเพิ่งดีใจ โอเคเหมือนเดิม
哎，
เอาให้ชัวร์นะฮะ
他们跑哪去了？
ค่อยไป เกาะไว้ เร็วๆรีบไป โอเคเกือบ แล้วก็ตอนนักนักธนูตัวนั้นผมไม่แน่ใจว่าจะไปขวาเลยหรือว่าจะเก็บมันไปขวาเลยดีกว่า ขึ้นเลย เร็ว โอเค ใจเย็นๆแล้วเกาะข้างบน
我听说刺客组织回来了。
ได้ยินว่า assassin กลับมาแล้วนะ
对呀，我也听到传言了，
ใช่ได้ข่าวลือมาเหมือนกันแต่ข้าก็ยังไม่อยากเชื่อ
但很难相信那是真的。我们早就歼灭他们了。
เรากำจัดพวกมันหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
哎，在那里，
เอ้ย นี่ไม่น่าไว้ชีวิตมันเลยโถ่เอ้ย อ้า เออเออโอ้ย double kill สองคืองี้ครับถ้าสมมุติว่าเรา fail อย่างเงี้ย เรา fail ทีนึงอะถ้าเราแบบ
于大又派出加倍的人马巡逻了，
ไม่ฆ่าตั้งแต่แรกอะแล้วเรามา fail ตอนหลัง
你知道发生什么事了吗？
มันก็ต้องแก้เกมทำใหม่ทั้งหมดเลยนะ
我听说刺客组织回来了。
อุ้ยเกือบ
对呀，我也听到传言了，
ใช่ถ้าไม่ฆ่าก็ไม่ฆ่าเลยถ้าจะฆ่าก็ต้องฆ่าให้หมด
但很难相信那是真的。
อารมณ์มันก็จะประมาณนั้นแหละ
我们早就歼灭他们了。
คนนั้นข้างบนเดี๋ยวผมจะดูข้างบนว่ามันจะอ่าว่าละ โอเคเรามาหันหลัง ไม่ต้องฆ่าก็ได้นะ
随时保持警戒。
报抓住他！而你们
เอ้า
来
也要信守
โถ่เอ้ยผม
帮忙！
承诺，
จะเกาะเชือกข้างบนตรงนั้นน่ะ
好好保护我的安全。
นั่นไง
来帮忙！
เห็นไหมพอ alert ปุ๊บมันก็จะแบบรัวๆเลยเนี่ย แต่ในขณะเดียวกันมันก็หลบๆได้อยู่เอ้ย หมอบไว้ อ่ามุมประมาณนี้ไม่ได้ครับ มุมนี้
这边。
รอหาย alert นะครับแล้วก็เดี๋ยวแก้เกมเอา มันก็จะลำบากหน่อยถ้าสมมติ
下次我们一定会杀了你。
เอ้ยจะละได้อยู่แล้วมันจะหันมาทำมะเขือมะขามเปาะอะไรของมันเลย เอา
注意！
อือ จัดการเธอ
这边，
这边。
เฮ้ย ดูมันจะว่ายังไง
你死定了！
มันเนี่ย ขอฆ่าหน่อยเหอะต่อหน้าต่อตาเนี่ยแหละ เตือนภัยตรงนี้ อืม เห็นอีกเอายัง เหมือนจะเห็นแต่ก็ไม่เห็น โอเค
要是我们找到你，
วับออกมา เก็บมันซะ จบ ไอ้พวกนี้นี่ จุดที่สามตัวประกันอยู่บนขวาของเรานะครับ จะได้ทำครบละภารกิจเสริม เฮ้ยปวดหัว ฮึบฮึบขวาขวา นี่ไง
救命啊！谁来救救我们？
ใครก็ได้ช่วยด้วย ไอ้นั่นหลบอยู่ในที่หลบภัยเดี๋ยวผมแวบไปแล้วก็ stealth kill death from above เลยนะฮะ ย่อ โอเค เออง่ายหน่อย <laughs> ครบครับ ข้านึกว่าข้าจะต้องตายแล้วจริงๆ ขอบคุณ ไป โอเค ตรงนี้เนาะ ที่เหลือก็มุ่งภารกิจหลักยาวๆแล้วครับ มันมีอะไรต้องมากวนใจนะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้สิเออ ฮึบ โอเค โดดลงไป อะไรนี่ ไม่มีอะไรนะ ฮึบ ใช้ Pillar Direction Hiding ฮะ แบบนี้ แบบนี้อ๋อหลบตามเสาโคตรเจ๋งเอ้ยไหนมันเป็นอย่างเงี้ยแหละครับครั้งแรกอ่ะ มันหยุดไม่ทันน่ะ เมื่อกี้เกม save ยังอ่ะ ขอบคุณครับ ดีมันมา save ตรงนี้ เออคือคือแวบๆไปตามเสาสีเขียวนะครับแต่ว่า ก็ต้องระวังศัตรูนิดนึง อ่ะรอครับ โอ้อย่างเจ๋งอ่ะ <laughs> เดินผ่านกันอย่างนี้เลยนะฮะ วับ โอเค
应该是为了刺客组织。
ไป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  บันไดตรงนั้น
别听信传言。
เฮ้ยขึ้นได้ด้วยเหรอ โอเค รอครับ
我听说秋菊现在在要塞这里，
ได้ยินว่า คิวจีมาที่ปราการนี้
他来视察古大用的任务进度。
เช็คความคืบหน้าของยูดายอง
现在我们拥有的奴隶比能卖出去的还多，
เรามีทาสมากกว่าที่เราขายได้นะตอนเนี้ย
我相信他会很高兴。
ข้าว่าเขาต้องปลื้มแน่ๆเลย เดี๋ยวนะอะไรนะเมื่อกี้เขาเขียนว่าไงนะ
我想他在这里的真正目的应该是为了刺客组织。
หมายถึง ไม่เห็น
别听信传言。
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ออกมาก้มหน้า หลบ โอเค
我听说秋菊现。
ซ้ายตรงนั้นตันปะ ตันนะครับดูจากกำแพงละ ดูในแผนที่เอา ผมนึกว่าในห้องหน้าต่างนั้นจะมีอะไรหรือเปล่านะไม่มีนะ อ่าเดี๋ยวนะ
卖出去的还多，
มีหันหลังสองตัวสี่ตัวโหยามอย่างเยอะ
我相信他会很我想他在这里的真正目的应该是为了刺客组织。
ถ้าจะหลบก็ต้องหลบหลังเสาอ่ะ ใช่
别听信传言。
ถ้าจะฆ่าก็คงจะลำบากนะครับ แต่ฆ่าได้นะแต่เราหลบหลังเสาน่าจะชัวร์กว่านะฮะ
这趟巡逻真是平静。
เป็นการลาดตระเวนที่โคตรจะเงียบเลย
是啊，没什么动静。
พูดเหมือนเดิม
现在我们拥有的奴隶比能卖出去的还多，我相信他会很高兴。
ไป เออเห็นเจ้ะ เห็นเฉย
我想他在这里的真正目的应该是为了刺客组织。
แย่ละ แย่ละ ไอ้บ้าเอ้ย
别听信传言。
ห่างกันแค่เสาเดียวนะ เห็นเฉยว่ะ
没错，闪远点。他们不见了。
โอเค มันหายไปแล้ว
在要塞这里，他来视察古大用的任务进度。
อ่าอ่าได้ได้หายก็หาย เร็ว
现在我们拥有的奴隶比能卖出去的还多，我相信他会很高兴的。
ๆไอ้นั่นหันมาพอดี ไปไปไป
我想他在这里的真正目的应该是为了刺客组织。
ไอ้สองคนนี้จะคุยอีกนานไหมครับ
别听信传言。
ถ้าไม่งั้นผมไปไม่ได้นะ ถ้าไม่สตันสองคนนั้น
我听说秋菊现在在要塞这里，他来视察古大院的任务进度。
หรือสักอย่าง เออมันมันไม่เห็นอยู่แล้วเนี่ยมันคุยกันใช่ใช่ เราแค่รอสองคนฝั่งขวา
现在我们拥有的奴隶比能卖出去的还多，
โอเค
我相信他会很高兴的。
ไปเลย เออ
我想他在这里的真正目的应该是为了刺客组织。别听信传言。
โอ้โห ฮึบ อ่าฮะ เดี๋ยวนะ ประทัดเหรอ รีเสบียงแป๊บ แล้วก็ขึ้นไป ตรงนี้ ฮึบ เดี๋ยวนะใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะ
站住！
ใจ จะ <laughs> ไม่เข้าใจตัวเองเว้ย ก็จะจะให้มันตัวละครมันบีบตัวออกมาแล้วแบบงง control จัดๆเลยครับ ว่าควรจะหันลูกกลิ้งไปทางไหน รอบที่สอง อืม มันต้องขึ้นให้สุดก่อนแล้วค่อยกระโดดนะครับ เอออย่างเงี้ยผมต้องการให้ตัวละครมันมาประมาณเนี้ย โอ้โหแล้วแบบหันเป็นเส้นตัด กากบาท ฆ่าเลยแล้วกันเนาะชัวร์กว่านะครับ แล้วถ้าผมกระโดดไปล่ะ มันมีปลายหนามตรงนั้นโดดไม่ได้งั้นก็ต้องขึ้นอย่างนี้ แล้วอ๋อมีเสาแดงตรงนั้น ดูเกือบไม่ออกเนี่ย
站住！
โอ้โห โอเคโอเค
滚！
เนี่ยเนี่ยนะโดดเสาแดงโอเคโดดเสาแดงเข้าใจครับ มา เริ่มตรงนี้ใหม่นะรอเขาหันขึ้นไปแล้วเราก็ กระโดดสิ โอเคไหลลงไป เฮ้ยเยอะเกิน <laughs> อืม เรากระโดดจากข้างบนน่าจะง่ายกว่า แบบนี้ เราโดดเลยติดติดนะครับติด โอเค งั้นก็มุดลงพื้นไปก่อน อ๋อ มุดลงพื้นไปก่อนนั่นเอง เออเออมันจะกระโดดง่ายกว่านะครับ
他们不见了。
มันเป็น ทู ดี ด้วยเนาะ งงฮะ ไหนไม่กว่าจะกระโดดได้ เราต้องรีบสไลด์ลง อ๋อโอเคโอเค
If I could distract him somehow.
ไม่ต้อง distract แล้วหัวร้อนแล้วตอนนี้ <laughs> งงเกณฑ์ control เกมนะ distract เหรอ stun ด้วยน้อยดาเท่านั้นแหละ ประทัดลงเดี๋ยว alert กันอีก ให้เขาสนใจข้างบนครับ
什么？
แล้วเราก็ โอเค ฮึบ
滚！有入侵者！
ไปเลยเจะเอื้อ เกาะไว้ อืม มันไม่เห็นอยู่แล้วไปลูดขึ้นไป ไอ้นั่นไม่เห็นอยู่แล้วเออจบ โอ้ <laughs> ปวดหัวมันเล่นกับมิติของฉากเยอะอะแล้วมันเป็น ทู ดี อะ เดี๋ยวจะเฉียงเดี๋ยวจะหน้าเดี๋ยวจะขวาตัวละครมี delay ในการแอนิเมชันด้วย ต้องลองไปสัมผัสดูครับแล้วจะเข้าใจผมผมไม่รู้จะอธิบายยังไงจริงๆ ใช่แหละหลักๆก็ส่วนหนึ่งก็มาจากผมไม่ถนัดจอยด้วย แล้วก็อีกหลายๆส่วนก็มาจาก control เกมมันจะมีความหน่วงของ ตัวละครอยู่นะครับ นี่
注意，
เวเนอร์เรื่องแต่แต่กดค่าแล้วเนี่ย โอ้ยปวดหัว คือเมื่อกี้ผมก็กดกดปุ่ม Q แล้วเกมไม่ Q ให้
怎么回事啊？
อืม ยอมเสียงดังไม่สไลด์ละ พอสไลด์ปุ๊บเหมือน control มันหน่วงอ่ะ มันติดค้างตรงสไลด์ปุ่มสไลด์แล้วมันทำให้ปุ่มปุ่มค่าไม่ทำงานเอออธิบายยากอยู่นะฮะ
哎，你。
อ่ะมาดูเร็ว เฮ้ย เก็บเก็บไปซะ เก็บเก็บไปซะ นั่นแหละ จะได้ไม่ต้องมีใครกังวลใจเรื่อง
是谁？
เสียงดัง โอ้ยตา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 ยแบบนี้ ฮึบ อ่ะปล่อยมันไปแล้ว โอเค ขวาใช่ไหมครับ ยาวๆนะ <laughs> เฮ้ย สังเกตดีๆผมจะรีบลนนะครับเอาตรงร้อนร้อนกับ control เกม บวกกับความไม่ถนัดด้วย
我听说丘聚现在在要塞这里，
คือ ใจเย็นเหมือนเดิมไม่ได้แล้วครับบอกแค่นี้
他来视察古大庸的。
<laughs> ขออภัยจริงๆนะท่านผู้ชมท่านผู้ชมบอกทำไมผมไม่ใจเย็นนะลองไปซื้อมาเล่นดู ฮึบ ต้องลองไปซื้อเล่นนะครับเกมมันสนุกอยู่แล้วฉะนั้นซื้อมาเล่นเลยสนับสนุน Ubisoft เขาด้วย <laughs> ผมไม่ใช่ติ่ง Ubisoft นะครับแต่ผมอยากจะให้พวกแกเข้าใจว่าทำไม ผมถึงร้อน แล้วทำไมผมถึงไม่ใจเย็น ตัวละครหน่วงเกินความจำเป็นนะครับ พูดได้แค่นี้จริงๆ เป็น assassin ไม่ต้องว่องไวแต่เป็นแต่ assassin ของ Assassin's Creed Chronicle เป็น assassin ที่โคตรจะหน่วงนะฮะ ประสิทธิภาพความเร็วของ assassin ที่เราเคยเล่นในหลายๆภาค โดนบั่นทอนหมดเลยฮะ เจอ assassin ชาวยุนเข้าไป จริงๆเธอเป็นผู้หญิงเธอเป็นสาวอยู่เธอควรจะว่องไวกว่านี้ แต่มันไม่ใช่กับเกมนี้นะครับ ดูในเกมมันท่านผู้ชมดูเหมือนเหมือนมันไวนะ แต่ตัวคนเล่นน่ะสิหลายๆอย่างมันไม่ใช่นะครับ เอ้ยเดี๋ยว ข้างล่างนั้นเหมือนจะลดสะพานลงได้แต่ว่าเราไปข้างบนก็ได้นี่หว่าแต่ต้องระวังเจ้านั่นนะฮะ มันอาจจะเงยหน้ามองข้างบนไปไหนก็ได้ ผมจะลองรีบไปดูนะ เร็วเร็ว เร็ว เร็วทันอยู่ เยี่ยม ค่อยๆลง เขาหันหลังแล้ว
是谁？
เฮ้ย
入侵者！
โอเค ถือว่าได้ลองนะฮะ โดนเพื่อน มาเข้ามา เสร็จ
这边。
เป้าหมายตายครับ เรียบร้อย
你。
เฮ้ยเจ้า ลูกน้องถึงขั้นไม่กล้าสู้หน้าเลยเป็นไง เฮ้ย
This belongs to me.
สิ่งนี้เป็นของข้า
Zhang Yong will come for the box.
เซงยอง จะมาตามล่ากล่อง
He will avenge our death.
เขาจะล้างแค้นการตายของเรา
I am counting on it.
ข้านับวันรออยู่ เรียบร้อยครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามยังไงเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อคลิปหน้า คลิปนี้ขออนุญาตหนีไปพักเสียงก่อน สวัสดีครับ ได้ไปทั้งหมดพันกว่านะ ดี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 อย่างน้อยก็ได้ throwing ammo ด้วยเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราคุยกันต่อคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย